ใช่โชคเปล่าลุง โชคถึงเวลาอยู่กับหมอแล้ว โชคครับ สวัสดีครับลูกโอ้อยู่กับหมอเหอะโอ้โหน่ารักมากเลย
โชว์กินนี่โชว์บอก กลัวเหรอ
เดี๋ยวก็ตอบก็ดีบ้าง
เอา
อาหารเม็ดกิน
ได้เอาแบ่งไปดิครึ่งกระสอบอะ
อาหารเม็ดกินไหมโชค
ปลา ยื่นให้โชคสิ
แกะหนูแกะก่อนหนูต้องแกะมันด้วย หนูต้องบีบขึ้นเห็นไหมเออ
ซิน
อาบน้ำให้ทุกเย็นเลยนะ
เฮ้ยอาบบ่อยไม่ดีนะ
อาบ
ตื่นเต้นคนเยอะอู้หน้ามันน่ารักมากเลยเนาะ
ไม่พูด
ดูหน้าดิ
เอาไอ้ลูกปลามาด้วย
สวัสดีพี่อ้อย
แมวตัวไหน
มาเลยค่ะมาเลยจ้ะ
อ้าวอันนี้ก็นำโชคนี่ก็นำโชคโชค
อ้าวโชคกับโชคเจอกัน
โชคอยู่กับหมอดีกว่าเดี๋ยวหมอดูแลให้ เดี๋ยวหมอเปปลาดุกให้เองอ่ะ
อยู่นี่เนาะ ลูกค้าใส่หัวอย่านะลูกค้าบอกอย่ามายุ่งนะ
เนี่ยดูหน้ามันหล่อขึ้นเยอะเลยแต่ตาอักเสบตลอดใช่ไหม
ตามเยอะ
หวัดดีหวัดดีไม่ตบแล้วเดี๋ยวนี้ชิน
นี่
เอ้า อะไร หวัดดีลูกหวัดดีลูก หวัดดี โอ้โห ซบปีศาจ เนี่ยไอ้นี่ไง
เออใช่เออมีสร้อยคอด้วยอ่ะ
โชคอยู่กับหมอเถอะ
นี่ ถึงไม่คล้องกระดิ่งแง่คล้องกระดิ่งมันไม่กดไอ้
หวัดดีลูก
ฝนดึงเสื้อพี่หน่อยดิ
ผม
ดึงเสื้อดึงข้างหลังเสื้อพี่ดิ
กลัวหมอ อุ้ย อารมณ์เสีย จากกำแพงก็เอาขาหมูมาฝากขอบคุณครับ เนี่ยให้ผู้ช่วยกินกันเนี่ยเอา
เนี่ยให้พี่อ้อยไปอ่านนึงอ่ะ
สาม ลูกปลา จะว่าไปลูกปลาไก่โชคนี่คล้ายๆกันนะ
พี่เนยดูดิ
โชค เวลามองหมอไม่มองงั้นน่ะ
แม่มันไม่อยู่มันกินข้าวอยู่ก็หมา
ลูกแมวป่าใช่ไหม
แล้วมันท้องมันตายไปตัวทั้งนั้นมีคู่เลยแหละแมวป่ามากัด ตามันจะบอดปฏิแม่มันคาบหนี ยุงกินแมวหรือถ่ายคน
โชค ฮะ
แมว
ทั้งแมวทั้งคนน่ะ หมอขอจับหัวหน่อย ทีหมอนะไม่ได้เลย ฮะทีผู้หญิงอะได้โอ้โห เหมือนโดเรมอนเลยอ่ะ โดเรมอนไงโดเรมอน
มันไม่กินอาหารก็เอายาหยอดตามาหลอก
อยู่กับหมอนะ
เออเอายาหยอดตาให้ลูกค้า
ให้ทองดำทองแดงสักกล่องอะ
แบบนั้นเล็บมันยาว
รสอะไรก็ได้เนาะ
นั่นแหละเขา
อ่ะ ครับ ได้ครับได้ครับ